คิดว่าผู้หญิงอะสามารถงอนเราเรื่องอะไรได้บ้าง ผมจะบอกให้มันมีแค่2เรื่องเท่านั้นครับ เรื่องที่เกิดขึ้นจริง และเรื่องที่มันไม่เกิดขึ้นจริง แต่ผู้หญิงแม่งชอบมโนไปเองทั้งนั้นน่ะ เคยเจอกันบ้างปะ
เฮ้ยบี
ฮะ
เขารู้นะ
รู้อะไร
Facebook แม่งปรับอัลกอริทึมให้คนเห็นน้อยลง reach เลี่ยราดต่ำดินมากเลยอะสงสัยไลน์แม่งปรับด้วยวะ
ทำไมอะ
ก็บีไม่อ่านไลน์แล้วไม่ตอบไลน์เขาเลยอะทำไมอะเป็นไรฮะเป็นไรทำไมไม่ชอบตอบอะไลน์พังเครื่องค้างหรือติดละครหรืออเจ้าไม่สนใจข้าแล้วหรืออเจ้าไม่สนใจข้าแล้ว
จะอเจ้าอสวนอแพ้อะไร กูก็อยู่กับมึงแค่นี้ จะให้มาตอบไลน์คุย FaceTime กันตลอดเวลาเหมือนจีบตอนแรกๆ ก็ไม่ใช่ปะวะ
โอ้ยพีทเมื่อไหร่จะรีบมาวะเนี่ยรีบอยู่บีถามอะไรหน่อยดิ
ฮะ
ถ้าบีเดินไปเจอแฟนเก่าอะแล้วเขาเข้ามาคุยอะบีจะคุยกับเขาปะ
เอ้าก็ต้องคุยดิวะเป็นมารยาทถ้ายืนชาร์จ ulti รอตบเขาเหรอไง
เออบีถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้อะบีจะจีบเขาปะ
ไม่ใช่ ก็จีบดีบีทั้งสวย limited ขนาดนี้ บีพูดอะไรของบีเนี่ยคบกันมาตั้งกี่ปีแล้ว
เออบีถ้าเกิดมีผู้หญิงมาขอไลน์บีอะบีจะให้เขาปะ
ถ้าเป็นลูกค้าก็ต้องให้ป่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็บอกว่ามีแฟนแล้ว คนทั้งประเทศก็รู้อยู่แล้วป่ะวะ แค่จะออกไปซื้อกิน แค่จะออกไปซื้อกินน่ะ ก็ไม่มีใครรับซื้อกูหรอก
จะซื้อกินด้วยเหรอ
เปล่าล้อเล่น
เออบีเมื่อคืนเขาอะฝันว่าบีนอกใจเขาตื่นมาร้องไห้เลยอะ
กับผู้หญิงอะเหรอ
กับผู้ชาย แล้วบีคิดว่าหมายความว่าไงแล้วเขาต้องทำยังไงอะ
มึงควรตื่น มึงควรตื่นไง แม่งแค่ฝัน ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้เลยนะ มึงแค่ฝันบี มึงแค่ฝัน เขายังไม่ทำอะไรผิดเลย โอ้
บี
ฮะ
แล้วถ้าเกิดมีคนมาขอเบอร์เขาอะบีจะว่าไง
เอ้า มึงก็ต้องอยู่ที่บีปะวะ ถ้าบีให้เขาก็โกรธดิ
ให้ไปแล้ว3
อ้าว ไอสัตว์ ให้จริงปะเนี่ย
เปล่าล้อเล่น <laughs> แล้วถ้าเกิด
พอบีจะมโนไปถึงไหน ไอ้ที่บีพูดมาเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงสักเรื่องเลย
เขารถบีไปขับมาแล้วจอดในที่ห้ามจอดแล้วโดนใบสั่งมาบีจะโกรธเขาปะ
จะโกรธทำไมอ่ะ ก็มันยังไม่เกิดขึ้นจริงเลย โอ้บีเป็นไรมากปะเนี่ย
มันเกิดขึ้นจริงคือไม่ได้มโนมันเจอมาแล้วใบสั่งมา2ใบเลย
อ้าว เราไปโดนที่ไหนมา
แถวสน.บางเขน
แล้วรถกู
เออ บีไม่โกรธเขาใช่ปะ
มันเกิดขึ้นแล้ว
ใช่
มึงไปจ่ายค่าปรับ
ไหนๆพี่ก็มาช้าแล้วขอไปจ่ายค่าปรับแป๊บ
เดี๋ยว จะไปไหน เดี๋ยวนี้เขาจ่ายผ่านแอปได้แล้วเนี่ย แค่เปิดแอป KTB Net Bank เนี่ย บีมียัง
มีแล้วโอนเงินประจำ
ก็เนี่ยบีก็เข้าแอปเนี้ย แล้วก็เข้าไปที่ Pay Order Bill เสร็จแล้วเนี่ยบีก็ไปกดที่รูปพี่ตำรวจตรงเนี้ย แล้วก็กรอกหมายเลขใบสั่ง เลขบัตรประชาชน ใส่ยอดที่ต้องการชำระแค่เนี้ย แต่ถ้าวันไหนเน็ตบีไม่ดีอ่ะ บีก็เดินไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยก็ได้
หูยง่ายเว้ยทุกวันเนี้ยเราจะแดกเอามาผ้าจะกินอยู่แล้วใช้งานแต่มือเนี่ยเกิดมาไม่ต้องมีขาแล้วมั้งมีแต่มือแค่ขยับนิ้วก็จ่ายของจ่ายบิลได้แล้วอย่างนี้เจ๊จอมชอบนะ
ทำไมอ่ะ
จ่ายค่าปรับง่ายกว่าหาผัวง่ายกว่าหาผัวอีก <laughs> ทุกวันนี้แห้งหมดแล้ว